วันนี้นะคะ Acozyposhtel จะนำเสนอเกี่ยวกับการขยายพันธุ์ลิ้นมังกรเพื่อนำมาใช้ประดับใน เป็นไม้ประดับในโรงแรมนะคะ เริ่มต้นเราก็ทำการตัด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 เอาใบมานะคะ แล้วก็ตัดตัดตัดแล้วก็ไปแช่น้ำแช่น้ำเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ1 เดือนก็จะมีรากแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เอาลงดินนะคะ
และอันนี้เป็นต้นที่เราปลูกและเอาลงดินแล้วนะคะ สุดยอดมากเลย อันนี้ก็ ดูจาก TikTok แล้วก็ทำตาม แล้วก็พิสูจน์แล้วว่ามันปลูกด้วยใบ ง่ายๆ ตามวิธีที่ จะโชว์ ในคลิปวิดีโอนะคะ ง่ายมากเลย ขยายพันธุ์ได้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจจะขยายพันธุ์ตัว